องเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ
สไตล์อังกฤษ
เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มี
นาหน้าทองสไตล์อังกฤษ
ขอให้ใครมาแย่งไป
มาหมอลำ
ขอให้ฉันได้เก็บไว้คนเดียว
ไว้ เออ
อ่าใช่
ฉันจึงเป่า เป่าหรือยังเป่าหรือยังยังไม่เป่าเหรอ
ไม่ใช่มันต้องขึ้นก่อนแล้วมันต้องเป่าก่อนเพราะขึ้นช้าไปนิดนึง
ฮะ เอาเหรอ อ๋อ คิมต้องบอก คิมแค่คิมเวลาเปลี่ยนคอร์ดคิมต้องบอกเขาคิมต้องร้องคอไปด้วย
เป็นนักเรียนไงนักเรียนฝึกหัดเข้าใจไหม
ไม่หอดด่ากันความบัดเหนียว
มันเป็นเป็นการ arrange ใหม่ที่เพราะมาก
คิมต้องพูดแล้วคิมต้องพาร้องไป
ใช่ใช่คิมต้องแบบขึ้นให้ว่าเออมันถึงท่อนนี้แล้วนะ
ไม่กินบอกพี่ว่าร้องไม่เป็น
เอาเอามา โอเคค่ะ นาหน้าทองค่ะ
เอาจะไปตัดเอามาขิม
ใครร้องวะ อีนี่ปากกอซะแล้ว
เอาลองด้วยกันค่ะ ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนอิจฉาที่ฉันได้ครองหัวใจของเธอไว้ ฉันยังคงไม่มั่นใจ รู้แค่เพียงว่าเธอสำคัญ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันไม่มีวันยอมให้ใครมาแย่งไป ขอให้ฉันได้เก็บไว้คนเดียว ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล หน้าฉันจะมีเธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันไว้ในใจมีแต่เธอ
ยิ้มของของลาออก
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้เป่าเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ขอให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว
กี้ตาม
ขอให้รักฉันบางสายตาเธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน เฮ้ยแค่นี้ก็เริ่มแล้วนะ
อุ้ย
เปิดฟังก่อนมาเลย
พรุ่งนี้สั่ง พรุ่งนี้สั่ง
อะไรเออเอาเลย
บ่แม่นอนุญาตไปเว้าพื้นคน
เพลงที่ออมลองอย่าง
ความจริงเขาเคยร้องในในเพลงนี้
เพลงอื่นอยู่เลย
ลีลาวดีหรือเปล่า น้องนี่มักแต่อาย
ไม่เคยได้ยินเลย
คือสิกระโดดเถอะ
ว้าย เอาเสียดัง
คือสิกระโดดเถอะ
คิม
เพลงนั้นเด็กกำลังดังนี่อย่างก็ผาแดงนั่งไอ
บอกบอกมาก ใน ในได้อีก
ตาแดงนะอาย
พอสิหาคอร์ดว่าเขาเล่น
โลโซได้ไหม
ไม่รู้จักเหรอ
เขาเต้น
เอาเพลงเขาเมื่อกี้ไงจะร้อง
รู้จักเพลงให้ฟังไหม เพลงอ่ะพูดชนะได้ไหม
สิบทิศหรอ
ไม่ลองเจอครูชนะสิทธิ์ไหม อ่าคัมภีร์เงี้ยคิดถึงเนี่ย
คิดถึงคงสิทธิ์
เออเพลงคาราบาวกันเลย ปิดทองหลังพระ
อะไรอีก
อะไรไม่
พระบาทสมเด็จพระ
เอานี่ก็ได้ง่ายๆทะเลใจก็ได้
ได้
แม้ชีวิตได้ผ่าน
แพ้ใจก็ได้ครึ่งหนึ่งของชีวิตก็ได้ครึ่งหนึ่งของชีวิต
ได้หมด
ในบาง
อ่ะมือแรกคิม
ให้คิมเลยให้คิมเล่นคิมเล่นเพลง
แพ้ใจในเพลงผู้เฒ่าครับ
ใช่
ว่าจะขึ้นรถบัส
แมน
บอมีบอมีไผ่
ไม่เคยไม่เคยไม่ได้ยิน
บอ
แต่เราก็ลองได้นะเราก็แบบ
ผู้ใดของเป่าเก็บเลยลิ้นชักดิเก็บใจไว้
มันก็อยู่ตลอดเนาะ
อยากเป็นอมตะไหมล่ะมึงอ่ะตายสิ
ข้างนอกเย็นมากเลย
ใช่
แต่พี่วิวก็พูดว่าข้างนอกเย็นพี่วิวอยากออกไปกลางเต็นท์นอนข้างนอกแกบอก
ว่าฉันฉันลังสูดอากาศเดียวย้ำเสาเป็นสิ
เอากลับบอกอ่ะ มันสอนนะสุดอากาศผู้เดียว ว่ามันนางสูดอากาศนางสูดอากาศผู้เดียว
หมายถึงว่าเวลาอยู่คนเดียว
เออแล้วทำไมข้างนอกอากาศเย็น
โอ้ยุ่งเข่าไป
ขอโทษ
แต่ว่าเย็น
ยุงมันไม่มาถึงปากช่องมั้งมันหอดบ่ออก
เนี่ย
ยุงมันนี่อยู่ว่าอยู่ปากช่อง มันมีหลายฉบับเขาบอก
มันมาน้ำเผาก็ติ
อยู่นะแต่ว่า
มันดูเท่ายุงบ้านเราไหม
นี่มันเรียกคนกัด
มันอยู่มันดูเท่ายุงบ้านเราไหม
แต่อาจจะน้อยกว่าเพราะมันไม่ชื้น
มันไม่จืดหรอ
มันไม่ชื้นยุงก็เลยไม่ค่อยไข่
มันใส่ละ
เดี๋ยว
มันคนละยี่ห้อเธอ
เอา
นี่หงไทยอันนี้โบแดง
มันต้องหงไทยนะของ
หงไทย
คืนสาสา
ก็ฉันซื้ออยู่เซเว่น
มองเห็นไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเวลา แต่เธอ
ใช่โอกาสนะ
ศรัทธาฟัง เหมือนใจรำคำครวญหา จากกันไปตามเวลา จากกันให้เธอสุขใจ ไม่เป็นไร ไม่เป็น ร้าย ฉัน
ไปต่อเลยไปต่อมาได้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเอาใหม่
ไม่ โลโซถึงร้องอะไรได้ไหม
ก็ได้นายอยู่ติดโลโซ่เพราะตะกี้คิมกันเลยโลโซ่
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมีแต่แบบผู้ใดหัดแต่จะหัดร้องโลโซสมัยก่อน
ใช่ไหมตอนเป็นนักเรียนเต้จำได้ว่าขิมขิมเล่นอ่ะเล่นเล่นโลโซ
นะเปลี่ยนเป็นซะหน่อยคุณแจ๊ค
อืม
คิมกับเปรี้ยวเป็นคือกันนั่นแหละ
บ่คือบ่คือ
แปลมันไปโฟกซ้องเนาะกับเทพมันติดตอนนั้นแปลกับเทพร้องเพลงอ่ะคนนี้ใจเสีย
อ่อน
เออเป็น
มันหมักอ่อนแข็งเนาะตะกี้เนาะ
มันไว้
มา อ่อนไหว
เออคือหัวใจ
อ่อนไหว
อ๋อ
อ๋อตะกี้ก็สนิทกันเล่นตลอดร้องตลอด
นะอย่างโจร
เหมือนอยู่นะ
หน้าแบบมันไปกลมกลืนเนาะเสื้อกับ background
คืออะไร
ความมืด
กลมกลืนกับโซฟาสีเขียว
ความมืด
เดี๋ยวบานะ เขียวโดยไม่ได้นัดหมายตั้งหลายคนนะ พี่บีก็เขียว เอิร์ธก็เขียว
เขียวเหนียวซับอย่างนี้เหรอ
แค่เขียวคนละแบบ
อืมยาดมกับเขียวเนี่ยเอาป่ะ
บอนี่ได้แล้ว
เมื่อไหร่เพลงอะไรง่าย
เอาคือเด็ดแอร์
ๆอืมเพลงอะไรนะเพลงรอยยิ้มนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อย
คิมเรียนเพลงอย่างได้
เพราะว่าเขาจะไม่จะเลี้ยงหมา
ว่าแบบเรียนมันเลยเดี๋ยวมูก็สิลองลอง
สารคามพี่ได้ไหม
ให้เอิร์ธเต้นหลีดให้ดูไหม
ไม่แบบ
มีคุ้ย
เอิร์ธเอิร์ธไปเต้นหลีดให้เขาเจ้าเบิ่งไงพวกนี้จะร้องเพลงมาสารคาม
มาเอิร์ธมาลึกนึกความหลัง
ร้องร้องได้ไหม ถ้าร้องได้จะให้เพื่อนไปเต้นให้ดู
ขอค่าน้ำมันด้วยจ้ะเนี่ย
อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าทีหยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดีพักสักที เดี๋ยวค่อยไป เรื่องให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้เก็บให้ลึกลงข้างในหัวใจที่อ่อนแอเหลือเพียงแค่รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็ เจอเรื่องราวร้ายๆเข้ามา ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน เอาต่อไป ฟังฝันมันอยากเย็น อย่าเพิ่งเห็น ฉันเดินเข้ามาง่ายๆกว่าจะถึงที่ฉันยืนกล้ำกลืนฝืนทนเกือบตายน้ำตาผู้ชาย เคยไหลไม่ใช่เรื่องแปลก ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอเรื่องราวร้ายๆเข้ามา ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน Alright, that's good. Was a good one.
ลองอะไรนะ
ได้
ใจกลางความเจ็บปวด
ร้องยังไง ได้ไปก่อน ลองได้ปะใจกลางความเจ็บปวด ใจกลางความเจ็บปวดปวดร้าวอารมณ์หนาวเสื่อน
เป็น
รู้สึกว่าซีไม่เพลลองเลยได้ไหม ไหน
มันร้องว่ายังไง
ใจกลางความเจ็บปวด
ตรงกลาง
เคยได้ยิน
ใจกลางเออ
จำได้เท่านั้นแหละ
กลางใจที่ใจกลางความเจ็บปวด
เอาเอาเอาเดี๋ยวสองเลยเหรอ
น้องอะไรก่อน
เราจะบอกไปสองคนนี้เอา
เอาเพลงที่พวกเราร้อง
สวัสดีค่ะพวกเรามาอยู่บ้าน Vimol ที่ปากช่องนะคะ
เออปังไปปัง
เย้
ได้
ปังปังปัง
ทบทวน
ได้ได้ได้
เอาเปิดเนื้อก่อน
ทบทวนแล้วทุกสิ่ง
ทบทวนทุกอย่างทบทวนแบบ
ร้องนำดนตรีไหม
เป็นนักร้องนำ
ร้องนำ
นำดนตรีเพลงทบทวนบาร์มี่
ร้องยังไงไหม
อยู่กับสาย
เออแม่นแม่นแม่น
เอาขยับมาอีก
ไม่เอาเขาได้ไหมอ่ะ
ขยับอีก
เขาบวมเขารู้สึกว่าเขาเป็นโรคไต
ได้ได้ ได้ได้
อ่ะขิมไม่มีขิมนะได้ไหม
ได้
ดีแล้วดีแล้ว
คิมบอกคิมบอกสาธุ
เดี๋ยวขอขอสอบโอเค
ขอสอง
เขาจะขอลองไปพร้อมกับขิมสอง
กับสองเนาะว่าคือสีส้มรอด้วยกันฮะขึ้นยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อเดี๋ยวที่ดูนี่ไม่ได้ดูเนื้อแล้วอ่ะกูเป็นสี
คิมต้องลองเคลให้นะว่ามันขึ้น
ใช่
อยู่กับพื้นดินอยู่กับพื้นทรายปล่อยให้ใจว่างเปล่า
มีทุกเสียง
ทบทวนทุกอย่างเอาก็อะคาเปลล่าเซเว่นไปไปคนละเชิญ
เสียงต่ำเสียงสูง
เอา
ปามีอะไรคิวปามีขึ้นหลอดไม่ได้เสียง
เอาใหม่เอาใหม่
เอาไว้เมื่อกี้
เราเป็นปามี่ของเรา
ไม่เอาไปเลยเอาไปเลยโอเคทบทวนค่ะทุกคนทบทวน
ขออินโฟ
ได้จ้ะได้จ้ะให้มาอีก
ไอคาเปล่าทรี
อยู่กับสายลมอยู่กับแสงดาวอยู่กับความเหงาใจ อยู่กับพื้นดินอยู่กับพื้นทรายปล่อยให้ใจว่างเปล่า ทบทวนทุกสิ่งทบทวนทุกอย่างกับรักที่มันเป็นของเรา เพิ่งเคยรู้สึกเพิ่งเคยรู้จัก กับรักที่ต้องมาปวดร้าว อยากจะหายตัวอยากจะหายไป ไม่ให้ใครเห็นหน้า หลบจากผู้คนหลบจากสายตาให้เวลาหัวใจ ทบทวนทุกสิ่งทบทวนทุกอย่างเรื่องราวของเรามากมาย เสียดายที่สุดเสียใจที่สุดกับอะไรที่มันผ่านไป จบไปแล้ว
มีทุกเสียง
ดีมากดีมากดีมาก
คอละมีงัดคอมี
เจ็บหัวเลย
เอาหัวอะไร
เอาเพลงใหม่เอาเพลงใหม่เอาเพลงใหม่
เลิศ
เอาเพลงใหม่
ไปไหนกันหมดอ่ะ
จนเราเสียงเราไม่ได้
ทำไมไม่รู้จักอยู่อะไรที่มันสวยมันงาม
เสียงเสียงเราไม่ได้
ข้างเดียว แต่หนีไปคนละข้างเหรอ นี่ก็หลอกมาเบื้องหน้ากับของไม่รู้คือแต่อย่าง
นี่นี่คืออารมณ์บิวมากว่ะ ให้กันเหลือบตามอง
เราหลอกไปคอยมากไป
เดี๋ยวลงมา
ฉันเบาลงเลยค่ะพี่เมย์ฉันเบาลงเลยค่ะ
ไม่ต้องตั้งใจกัน
เราทำไมไม่มีอารมณ์แบบ
เอาไหมเพลงนี่เหรอเพลงเนี่ยเขาเขาเซ็ตตัวไม้เขาเซ็ตตัวไม้
เอา
เพลงเก่าเลยนะ
เอาเพลงใหม่ให้มันสดใสสดชื่นหน่อยดิอ้อม
เอาแล้วใครคนเบียร์ช้าง
ดูหน้าแต่ละคน อันนี้เรา
<laughs> แต่มันอยู่อะไร
ลงซัก
นึงไงขอขอว่าอะไรขอ
มันไม่ได้นะมันบ่ได้
เปิดไฟคนนี้ดูว่าข้างนอกเปิดไฟได้
กราบปวดเลยต้องเป่าลม
มาหลบตอนนี้แหละ
เสียงอ่อน
คันซีลบเอ้ยคันซีโคตรยาแท็กนะ
เอาสติ๊กเกอร์ปิดหน้าเขา
พี่นาไปบอกเรื่องยาแท็ก
เปิดไฟให้
ไปไหนกันหมด เสียงกู
เปิดไฟให้สวยไหม
ข้างนอกมันเย็นกว่า
ซ่อนกลิ่นไง ได้ไหมชอบไหม
เออชอบ
มีกลิ่นอยู่นะ
อีนี่ขี้หลายรอบมากกลิ่นซ่อนไม่ได้
ทำงานมาแล้วมั้งเนี่ยมึงขี้บ่อย
อีแม่ หัวใส่อีแม่
กูน่าด่ายังไง ขอเพลงแค่ตอนไหนค่ะซ่อนกลิ่น
ไม่มี
เขาลองเรื่องซ้อนเท่าไหร่มา
ให้เราลอง
ออกมา
Vimol
แล้วเพลงซ่อนกลิ่น ชอบชอบเพลงนี้ด้วยอ่ะกลิ่นดอกไม้ ขอหน่อย
เพลงพูดอะโอ้โหจับ
เอ้ามันดังนะ
เพลงพูดไหนล่ะ
แต่จำชื่อเพลงชื่อจำชื่อนักร้องไม่ได้
อ๋อ
เอาว่าไงนะจ๊ะ เดี๋ยวร้องเพลงนี้ก่อน
ถึงว่าเป็นแล้วของเนี่ย น่ารู้สึกว่าฝุ่นมันเข้าจมูกของเรา
ก็เห็นตอนนี้นะอยู่เซเว่น
ออกหวังดูเลย ไม่เหมือนกลิ่นไม่เหมือนเลย
มันกระจางแล้วนะ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยดูกลิ่นไม่ใช่หงไทย
อืม
ใช่
กินมันยาฝุ่น จากยาฝุ่นไหม
ของไทยเป็น
กินยาฝุ่นค่ะ
อันนี้ขนาดเป็นเดือนสองเดือนแล้วนะ
อันนี้คือยาอมยาดมส้ม
เป็นยาฝุ่นแล้วเหมือนฝุ่นมันเข้าจมูกจริงๆของเธอ
ได้ไหมคิม
สอนหนึ่งโดนเนี่ย
ดีดจนแล้ว
กลัวไหมกลัวของปามี่เมื่อก่อนขิมเคยเล่นได้ไหม
อยากจะ
ขอกลัวทุกคนเลย
เริ่มยาก
กินความแค่ยากนะ รอได้หรอวะเดี๋ยว
เอาไปกันดี กับแฟนของเขา
บอกไปถึงนอนแล้วเริ่มง่ายบอก
แต่มันเย็นนี่หรือข้างนอก แมวกลัวแมว
เดี๋ยวเดี๋ยวสด
เดี๋ยวเบิ่งให้นักดนตรีซ้อมก่อนว่าอย่าเป็นลอง
กลัวอีกอย่างเดียวขีดเทียนสภาพที่ศพ
เออเป็นไรน่ะ
ดมยาผีกลัว
ไม่
เดี๋ยวขอ ขอขอให้ บอกว่าจะซื้อปีก็โอ
ไว้ใจไหมพี่เนี่ยเยียสารพิษ
เออใช่ใช่ใช่ แย่งกัน
มันแวงกัดมึงแน่นอน
ยัง
จำได้ปะ
ใช่ไหม
ของคิว อ่า
ติดอยู่กับเวลา ทำไมเธอไม่มา เธอหายไปนานเหลือเกิน ยังมีคนที่คอยอยู่วันและคืนเฝ้ามองเมื่อ ไร ทำให้เธอห่างเหิน
ต่ออีกต่อ
รักในใจ ว่าไม่เคยรู้เลย รักที่เธอให้มา เธอยังรักฉันหรือเปล่าเธอมีใครสำคัญกว่าเพียงแค่ คิดยังปวดร้าวเข้าใจ กลัว กลัวเธอจะทิ้งกันจาก ไป ลืมคนที่เคยบอกรักกัน ลืมทุกทุกอย่าง ลืมอ่อนล้าและสับสน ยังไง
เล่นตา คิมไม่ได้เล่นโดนนะ คิมไม่ได้เอาปิ๊กแม่แต่เขาถนัด
เอามาอยู่
เดี๋ยวว่าเขาเล่นกีตาร์เขาจะออกมาเขาจ คอร์ด F
มาเลย
ว่าเขาจับคอร์ด F ก็ได้เขาใจอ่อนเลย
ขิมเขาลองให้ได้เจ็บใจอยู่ขิมสิกว่านิ้วมัน
ก็คิมทำได้ไงเขาพูดจริงเขาตายตอนเขาทาบคอร์ด F มันจับคอร์ดทาบแล้วเขาเขาไม่มันไม่แน่น
กระบอกอยู่ขวาเดียวเขา
แต่มันกันเนียนๆไปดิ
เออแต่เนียนๆไป
แต่เขาท่าไม่ได้เลยที่แบบนิ้วหลายเส้นอ่ะพร้อมกันอ่ะใจอ่อนมีกีตาร์สองตัว
ไป
ไปเรียนแบบเจ็บแล้วมันต้องมันมันเรียกไม่ได้
เจ็บนิ้ว
ตอนจับคอร์ด
ลองอยากเต้นมากเต้นแต่เขา
มือ
เมื่อกี้เด็กเดี๋ยวอะไรสิ
กลัว
ไปไหนมาไหน
ใส่บาตร
อ้อม
ไป
มาเร็ว
Vimol ค่ะมัน
ลืมไพ่ไปแล้ว
เนี่ย
มาสูดอากาศข้างนอก
เพื่อนบอกว่าออกมาสูดอากาศข้างนอก
มันชอบมันบอกเขาว่ามันชอบสูดอากาศข้างนอกคนเดียวพวกแกไปหน่อยพวกแกเข้ามาเลยนี้
เธอเล็กตัวมันรู้สึก
ไปอยู่ทำไมตรงนั้นมาร้องเพลงจะอัดวิดีโอแล้ว
ข้างนอกเย็นมาก จริงๆขิมเอาอีหลีไม่ได้ว่าเหรียญนี่
หนีห้องเหมือน
ขิมมาเบิ้งขิมมามามานับพวกเขาเลย
เอา
ไม่มาถึงขิมจะไปรู้
ล่าสุด
เอาอีกเราไม่เย็นครับเย็นแล้ว
บอกพื้นเขาไปเนี่ยบอกพื้นมัน
มันน่ะ
กูอยากเอาปืนเขากูอยากเอาปืนมึงแบบว่าแบบไหน
มึงเชื่อไหมถ้ากลัวมึงออกไปมันพูดพื้นพวกเราอยู่คนเดียว
คนเดียวเอาใช่ไหม
ไม่
เดี๋ยวฉัน present นำเสนอ
นะ
นำเสนอเดี๋ยวเปิดดาวไลท์ให้ดู
ไปเอาไปเล่นดาวอะไรน้ำมัน
มันมีสี่จุดทั้งทั้งบ้าน มันมีอยู่สี่จุด เพื่อนจะให้มันไปผูกไม้มงคลของเพื่อน
ไปเทคเดี๋ยว
ไฟใช่สี่มุม
สีม่วงเมืองขอนแก่นเอาไปกันนะบอกมึงกูได้เด้อกูอยากเห็นรู้ว่า
มันมีมันมีอัดไว้อยู่
เอาติ
เอออ่านได้จริง
เราไปนั่งบรรยากาศนู้นเราเหรอเปลี่ยนบรรยากาศแล้ว
ๆนะต่อไปเขาต้องไปละเขาจะไปบอกเพื่อน
เอาสิมาเปิดเขาเธอจะมานินทาฉันไม่ได้นะฉันจะออก
เราก็มาชมบ้านตอนข้างนอกมันเย็นกว่า